ดาบแห่งแสงตัดพันธนา ปลุกศรัทธาที่หล่นหาย เปลวสีฟ้าจะจากกาย เผาเงาใจ ให้ละลาย
คุณจะทะยานขึ้นสู่ตัวตนในเวอร์ชั่นที่สูงที่สุดของคุณ ตัวตนที่แท้จริงที่สุด เวอร์ชั่นที่อยู่ใกล้ชิดกับพระเจ้ามากที่สุด นั่นคือตัวตนของเด็กแห่งพระเจ้าที่เปิดกว้างอย่างเต็มที่ ไร้เดียงสาและเปี่ยมด้วยชีวิตชีวาอย่างสมบูรณ์ ความรักเช่นนี้ไม่ได้มาเพื่อเติมเต็มคุณ เพราะคุณสมบูรณ์พร้อมอยู่แล้ว แต่มันมาเพื่อขยายคุณ มาเพื่อเป็นดั่งแสงอาทิตย์ที่สาดส่องให้เมล็ดพันธุ์แห่งศักยภาพที่อยู่ภายในคุณได้เติบโตอย่างเต็มที่ ความรักที่ดีที่สุดไม่ใช่ความรักที่ทำให้คุณลุ่มหลง แต่คือความรักที่ทำให้คุณตื่นรู้ นี่คือความรักที่เราถูกสร้างขึ้นมาเพื่อมัน คือภาพจำลองของความรักที่พระเจ้ามีต่อเรา เป็นพื้นที่ปลอดภัยอันเป็นนิรันดร์ที่ดวงวิญญาณของเราสามารถเปลือยเปล่าและเป็นอิสระได้อย่างแท้จริง อย่ามองหาความรักที่ทำให้คุณสมบูรณ์ แต่จงมองหาความรักที่ทำให้คุณเป็นอิสระอย่างสมบูรณ์
ขอบคุณที่เธอเปิดหัวใจ และอนุญาตให้สารนี้เดินทางเข้าไปถึงจิตวิญญาณของเธอ ไม่ว่าเส้นทางจะมืดมิดเพียงใด ขอให้เธอจงเชื่อมั่นอย่างสุดหัวใจ ว่าท่านอยู่ตรงนั้นกับเธอเสมอ การสนับสนุนจากเบื้องบนนั้นเป็นนิรันดร์และไม่เคยสั่นคลอน ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องของเราในทุกรูปแบบ พลังของเธอคือเชื้อเพลิงให้เราทำภารกิจนี้ต่อไป หากเธอรู้สึกเชื่อมโยง และอยากร่วมสนับสนุนเราเพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดได้ที่คำอธิบายใต้คลิป ขอพลังและความรักจากจักรวาลโอบกอดเธอไว้เสมอ แล้วพบกันใหม่
ฉันยืนได้ด้วยศรัทธาด้วยรักแรงกล้าไม่สั่นไหวเขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไป ดาบแห่งแสงสว่างสวย วางใจในทูตแห่งสวรรค์ไม่ใช่แค่เสียงปลอบเบาๆแต่เขาเฝ้าผลักฉันกล้าเดินในความกลัวมีดาวพระชันจงเพลิดเพลินการเดินทางฉันยืนได้ด้วยศรัทธาด้วยรักแรงกล้าไม่สั่นไหวเขาคอยเตือนให้กล้าก้าวไปดาบแห่งแสงสว่างสวยวางใจในทูตแห่งสวรรค์ขอบคุณที่อยู่ใก ใจ แม้มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ มิคาเอล ทรงพลัง เพียงวางใจ คือรักแท้สว่างสวย อัน งดงาม